ตอนเมาแล้ววะ
ไอ้เหี้ย
นี่ลูกเสิร์ฟแค่นั้นจะมาเสิร์ฟกินพวกค่อยคือคือระดับทีมชาติหน้าอะไรอ่ะ
เก่งบอส เอาแบบหายใจประสาน
พี่พี่ ผมจะเชียร์พี่
โอ้ยพี่เดียวโทษโทษ
โอ้โหนี่เดียวนะเสิร์ฟดีนะเมื่อกี้เนี่ย
พี่เดียวโทษ
โอ้
กรรมการจะนำเลย
กรรมการนี่ก็มาบอกที่อะไรเลย
ฟาว
เจ้าหัวหมงไง
จะหัวหมูเราแค่
โอ้ก้มดูไปเห็นแล้ว
เสิร์ฟมาเดี๋ยวเมื่อกี้เลย
เอาเอา
ดูดู
กรรมการมานับอ่ะ
ศูนย์ศูนย์
นับแล้ว
จะต้อมนับเด้อ
โอ้โห
เดี๋ยวนับเลย
จะต้องนับเลย
โอ้
เฮ้ย
เกือบเกือบ
ไอ้เหี้ย
เกือบ
ลูกแรกแม่งตายแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
ดิจิตอลแล้วเมื่อกี้นะ
ดังไปดีป่ะ
จะต้องนับเม
อะไรแล้ว
หนึ่งศูนย์
เออจะนับเป็นนี่ว่า
นับเมผมนับท่าดี
โอเคโอเค โอ้ย
ไอ้เหี้ย
นับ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 
โดนตัว โดนพุง
อะไร
โอ้ยบ่โดนอยู่ด้วย
ได้แต้มแล้ว
โดนปะ
โอ้โห
โอ้
เดี๋ยว
สังงักเลยทีเนี้ย
โอ้ย
เอาไม่เอาไม่
โอ้โห
โอ้
ยอมแพ้กัน
อ๋อนึกว่าโดนเนี่ย
น่ะคิดอีกแล้ว
แดงกรรมการนะ
หนึ่งศูนย์เนาะหนึ่ง้ศูนย์
โอ ตายไอ้นับยังว่าบ่โดนเลยเนี่ย
แม่งเล่นอย่างยาก
เราขอให้เราแล้วมา
อ๋อหนึ่งศูนย์
เข้าเว้ย
หนึ่งเท่าหนึ่งเท่า
หนึ่งเท่าวะ
เอาใครเสิร์ฟ
เนี่ย
ไอ้เหี้ยเสิร์ฟไงวะ
ดูกล้องบ่
โอ้โห
โอ้ยค่อยไปดูบ้าน เล่นก่อน แม่งเอ้ยแล้วก็ลูกเดียวเนี่ย แม่งเล่นบันซิงสามแสนสี่แสนเลย
สองหนึ่ง
มามามา
โอ้ลูกนี้ออกเลย
สองเท่า
โอ้โห เอ้ยมันโดนโดนเข่าเนาะ
สามสอง
โอ้ยไงยังหาเสือปะ
รับเยอะยาวยาวยาว
เฮ้ย
เยอะ
ครับผม
สี่สอง
เอ้ ยเฮียมันต้องสมควรลงจ้ะ
เออแรงกว่าหน่อยนึงเดี๋ยว โอ้ง่ายจังเสือปะ โอ้เตะดีสัตว์เอ้ย มาเว็บกูโมโหละ
มันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนั้น
ห้าสอง
โอ้โห โอ้โห
นิดว่ะ
น้องสาวเจ็บเนี่ยเมื่อกี้นะ
สามห้า
เชียบนี้
ใช่ป่ะ
โอ้โหลูกโป่งเลยฮะ
โอ้ย
เฮ้ยเปลี่ยนทางไม่ได้
เออ
สี่ห้า
เน้นเกินเน้นเกิน
โอ้ยนัด
โอ้โห
เอ้ยไม่นัด โอ้ยเข้าสายไปอีกแล้ว
โอ้
ใช่แล้ว เฮ้ยโอ้ยอารมณ์ว่ะ
เดี๋ยวปัง
ว้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
เอ้ย
ไอเบียร์มันประหารเมื่อกี้เนี่ยโอ้ยเสียบขาเลย
ห้าเท่า
เสียอร่อยนะ
โอ้ยแต้มเมื่อกี้เหนื่อยเนี่ย มาดิ
โอ้โห
แตกกันไป แต่เราแตกบ่อยเขาเฉย
นี่
ใช่แล้ว
เตะเตะดีแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
เอา
อุตส่าห์เรียนแบบภาพตรงนี้
หกเท่า
ออกยกเลย
โอ้โห
โอ้โห นั่งเลยครับลงเลย
ตรงกลางเลย
ตกในท้อง
เจ็ดหก
เฮ้ย เออเออเออไอ้นิวอะไอ้นิวยิ้มเลยเว้ย
เยี่ยมเลย ชอบชอบเป็นกันท่ามันเนี่ย
เจ็ดเท่า
ก่อน โอ้
สูงๆหน่อยนะนัท อุ้ยเหี้ย
เอาอีกเลย
ไอ้เหี้ยเหลี่ยมดีแล้วนะ แต่แม่งโดนแรงไปหน่อย
ดูเกมเจ้าเราอย่างเมื่อกี้เนี่ย
นี่ไปเก็บมึงทันเมื่อกี้นี่ทำเรียบร้อยแล้ว
แปดเจ็ด
เปิด
นัดสวยๆ
โอ้ เอ้ยโดนลูกแข้งแม่ง
ลูกง่ายๆอย่างงี้
เก้าเจ็ดบอกเท่า
กรรมการกู จะอะไร
ไอ้เหนียว
อะไรอีกกันต้อง
โอ้ยไปไป
เฮ้ย
สวยๆนะ
โอ้โห
เยี่ยม
ว่าแล้ว
เก้าแปด
รู้นะแต่ทำอะไรไม่ได้
ไม่ไปอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้
โห
โอ้โห สัตว์ สาวเบี่ยงซะ
เก้าเท่า
เดี๋ยวขอแรงๆหน่อยพี่
ยกเลย
เฮ้ยลูกนี้เนี่ย
เฮ้ยเหี้ยหัว หัวแล้วหัวแล้ว
เฮ้ย
เกี่ยวเหนือชั้นนะ
ศูนย์เก้า
ไม่เกี่ยวคนเทศเลย
เกี่ยวทำไมวะ
แต่เกมสองครั้งไอ้แต่เกมหนึ่งครั้งที่เดียวสองครั้งไอ้ครั้งนี้
เฮ้ย แล้วมันจริงเราใส่ลูก
เออ
ขาซ้ายบ่ไป
อะไร
หนึ่งเก้า
เลยอะ
จบแล้ว
รับเบอร์เพียงไร
อ๋อ
เดี๋ยวนี้
แสง
ศูนย์หนึ่ง
โอ
เฮ้ยโอ้ย้
ย
บอกเลยนะเสิร์ฟดีนะลูกเนี้ย
เหี้ย โดนเนี่ยแล้วเรียบร้อยแล้ว
มันบ่ใช่เท้าคู่เก่าพี่
ถ้าข้ามมาตาย
ต้องสะสมบารมีก่อนใจเย็น
สองศูนย์
ตามปลาต้องอะไรอีก
สองศูนย์
โอ้ย
สุดเดิมเลย
ครูไม่มันก็ต้องสร้างใหม่เลย
เฮียทำไมมันลอยจังวะ
คู่เก่ามันแรงกว่าพี่
หนึ่งสอง
เอา
เฮ้ย
อันนี้ก็จมใช่ไหม ไม่ร้อย
กู กูก็ลอยไอ้เหี้ยเขาก็จม
สามหนึ่ง
นี่แหละลูก
เฮ้ยได้ไงวะเสือกมา
ได้เห็นไหม
ไป
เฮ้ย
ออกออกออก
เฮ้ยออกออกออกเสียเขา
สวยๆนะ
เอ้ย
ออกออก ออกบ่ เสื้อยังไม่ออกอ่ะ เดี๋ยวไม่ออกได้ไงไอ้ที่เป็นคนเอาขวาง
สองสาม
เอา เฮ้ย กัน
ออก
ออกครับยังยัง
เอาเลย
ยังสี่สองยังสี่สองอยู่ นี่รู้ตาตัวเองไหม
เฮ้ย
เกมเตะ
เฮ้ยโอ้ย
เกมมันเป่าไอ้เหี้ยแล้วก็บอกข้ามไอ้สัตว์จริงอ่ะ
แม่งเล่นมนต์และไอ้เหี้ย
เออไอ้สัตว์ท่องพูดเลยไอ้เหี้ยมึงพูดตดกันที่หาย
ดูไหม สู้ไม่ได้เล่นมนต์แล้ว
ทำอะไรไม่ได้อ่ะตะกี้ยาหลังติดเตียนห้อง
สาม
พี่เดี๋ยวกดดันแล้ว
กดทันเหรอ
นะถูกก่อนนะถูกก่อนนะ
โอ้
ไอ้เหี้ย โอ้โห
เฮ้ย
อ้า
กัน
ลง
โอ้ จะจำพี่เดียวยังหัวเราะเลย
ยังไงกัน
ออกจริง
เอาไม่งั้น
แม่งถอด
เอาใหม่
เอาไหมเปลี่ยนไปเอาไหม
รองเท้า ถอดรองเท้าพ่วงกรรมการเลยใช่ไหม
โอเคเขา
โอ้
โอ้พี่เดียวพี่เดียวจะเดินออกแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ย
ไอ้ดราม่าที่ไป
โอ้ตะกร้อแบบนี้ดราม่าว่ะใช่
ไอ้เหี้ยดราม่าแต่ลูกนั่นละ
กี่ไหน กูจะชนะกับเขาไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะต้อมดีๆเลยจะต้อม
สาม สามทีสามที
เอา เอ้ย
สวยแล้วนะ
เอา
เอ้ย
โอ้ไอ้นี่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อกี่โกงกี่โกง
เฮ้ย แม่งพี่เดียวหัวเราะจะเดินออกอยู่แล้ว
เออ
ลงก็ว่า เดี๋ยวอะไร
เงา
อันนี้ไม่เห็นแล้วเว็บมันบังพอดีกี้
ค่อยค่อยค่อยมอบเลยเมื่อกี้เนี่ย ที่ว่าค่อยบอทันแล้ว
ผมไม่ได้เถียงอะไรเมื่อกี้ผมไม่ได้ข้าม
แม่งดราม่าเยอะที่ไหนเกมนี้
โอ้หาย
เฮ้ยอย่าเฝ้ากลับอย่าเฝ้ากลับมาซะก่อน
เฮ้ย
จะต้องเอาไง
ชนะคนละสองแมตช์เท่านั้นเนี่ย
อยู่นะ
ผมแค่มั่นใจผม
วัยรุ่นดราม่า
เกมนี้วะ
มั่นใจมั่นใจพี่มาละ
เอาเอาพี่เอาอย่าเฝ้าเลิก
มั่นใจหรอ